ที่ในปอนอดาติกาเนี่ยในมัสยิดเนี่ยเอาประวัติศาสตร์ปลอมเอาประวัติศาสตร์บิดเบือนไปหลอกคนเนี่ย โต๊ะอิหมัมที่ไปเรียนมาจากซาอุชำนาญประวัติศาสตร์ตรงไหนพวกมึงเขียนประวัติศาสตร์กันเองแล้วหลอกให้เยาวชนมุสลิมเกลียดคนไทยเกลียดสถาบันกษัตริย์เกลียดประเทศไทยเนี่ยทำไมตรงนั้นไม่ไปค้านล่ะว่าอย่าสอนพวกคุณไม่ชำนาญประวัติศาสตร์ดูมันเห็นไหมครับมันเริ่มเดือดร้อนครับทุกท่าน ไอ้ผู้หญิงอีกคนนึงชื่อนางสาวอัญชนาที่เป็นแกนนำในการคัดค้านการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ นางสาวอัญชนาหิมมินะประธานกลุ่มด้วยใจกล่าวเรื่องเดียวกันว่าแม่ทัพมีอำนาจและความเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์หรือไม่นะถ้ามีทหารตำรวจก็ไม่ใช่กรรมการเพราะมีส่วนได้เสียมีผลประโยชน์ซ้ำยังไม่มีความเชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ไม่สามารถตรวจสอบได้แม่นยำต้องมีคณะกรรมการหลายชุดแล้วมาพิจารณาความเป็นไปได้ความสอดคล้องเห็นไหมครับดิ้นกันพลาดเลย นะครับทวีสอดส่องก็มาร่วมขบวนการ เป็นไงครับทุกท่าน เป็นไงครับ ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน แม่ทัพภาคสี่ประกาศไอ้พวกกรรมการสิทธิ์ที่ไม่ได้มีสิทธิ์แล้วเลขาธิการพรรคประชาชาติรวมทั้ง NGO นักเคลื่อนไหวซึ่งล้วนแล้วแต่เคลื่อนไหวไปในทางที่มุสลิมได้ประโยชน์ออกมาด่าหน้าคัดค้าน วันนี้เหมือนเดิมไหมครับวันนอหนาวไหมครับพรรคประชาชาติมีหนาวไหมครับทุกท่านใครคิดว่าวันนอเริ่มหนาว กบฏมุสลิมเริ่มหนาวพรรคประชาชาติเริ่มหนาวขอเลข9รัวๆมาเลยครับทุกท่านมีหนาวครับงานนี้ยิ่งใกล้เลือกตั้ง มีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วหลักฐานความผิดชัดเจน คนระดับแม่ทัพประกาศแล้วจะคืนคำหรือไม่ จะกล้าหรือไม่เรามาคอยดูกันแต่ความเคลื่อนไหวของอังคณาอัญชนาทวีสอดส่องบ่งบอกว่ากำลังหนาวครับกำลังหนาวกำลังหนาวยะเยือกครับทุกท่านแล้วพรรคประชาชาติไปร่วมกับขบวนการเยาวชนเปอร์มูดอ ถ้าย้อนเวลาได้วันนอคงบอกว่าไอ้กมลศักดิ์มึงไม่ต้องไปมึงไม่ต้องไปปรากฏตัวเดี๋ยวเขารู้กันหมดว่าอะไรเป็นอะไร คำถามคือเยาวชนเปอร์มูดอเป็นหมื่นคน เอางบประมาณที่ไหนไปเคลื่อนไหวค่าเดินทางค่ากินค่าชุดใครเป็นคนจ่าย นายกมลศักดิ์ดีวามอบไปวันนั้น ไปทำไม มีทองเบียร์เองมาได้อย่างไร เพราะฉะนั้นหลักฐานตรงนี้ชัดเจนเราคนไทยคนพุทธ พี่น้องชาวพุทธชายแดนใต้ต้องให้กำลังใจคณะทำงานต้องให้กำลังใจแม่ทัพภาคสี่การเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่แบบเงียบๆคงดำเนินอยู่ต่อเนื่อง การดำรงอยู่ของพวกเราเหล่าขุนศึก เหล่าอปพส ก็เปรียบเสมือนกองหนุนคนที่ให้กำลังใจ คนที่คอยตอบโต้ไอ้พวก NGO หรือแม้กระทั่งอังคณาอัญชนาที่คอยออกมาขัดขวาง อ้างไปน้ำคุณว่าแม่ทัพไม่รู้ประวัติศาสตร์ แล้วใครรู้ล่ะคุณอัญชนาคุณรู้เหรอโต๊ะอิหม่ามของพวกคุณโต๊ะครูของพวกคุณบิดเบือนประวัติศาสตร์ ทำไมคุณเฉยทำไมคุณเงียบ การ์ดเกมเหล่านั้นพัวพันถึงพรรคก้าวไกล ทำไมคุณเงียบ แต่พอทางการเขาจะ ชำระประวัติศาสตร์ คุณกลับอ้างเหตุผลต่างๆนานา แต่งานนี้ พรรคประชาชาติ รับไปเต็มๆครับทุกท่านนายวันนอร์คุณจะทำยังไงตอนนี้ใกล้ถึงเวลาเลือกตั้ง แล้วถ้าสสของคุณหรือคนของคุณโดนสอบสวนว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อม็อบที่หาดวาสุกรี มันจะมีผลต่อการเลือกตั้งหรือไม่นายวันนอร์